สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุขุสุคน ทินแก่บ่เนี่ย มากระทินก็เป็นภูมิบากใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้เบิ่งหมากมัน มีแต่หมากใหญ่ๆ แล้วตำหูเก็บเอาไปตำ เก็บเอาไปแก้ใส่กับ มะฮุ่ง ตำแซ่บ ให้นี่ก็ตอนดำนะแดดแดดก็เลยบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่ามาเบิ่งไฮ่ลุ่มนี่พี่น้อง ไฮ่ที่เราปลูกมันปลูก ข้าวโพดใส่นี่ มาเบิ่งบัดนี้ งามงามไฮ่นี่ หญ้าก็มีอยู่แต่ว่า มันบ่หลายปานใดแล้วก็ข้าวก็แก่แน่แล้วเลยบ่รก มีอยู่หญ้าก็ได้ หมากกระถินเราก็หลายต้นเด้น้องนั่นน้องนี่ปลูกไว้ พอได้กิน ถั่วเฮาก็ เป็นหมาก มันหมากน้อยอยู่ หมากน้อยหมากใหญ่ กุ้งหอยปูปลาเฮาก็แซวแซวอยู่มื้อตึกให้สร้างกิน ไฮ่นี่ก็งามเด้อไฮ่นี่ก็ งามอยู่เขาปีนี้แต่ว่าแถวลุ่มน่ะออกเบิดแล้วเขาเฮา ยังยิงเนย ซอยเก็บทานอ้าวผู้ใดนั่นน่ะ โอ้โหย
อ้าชมหาโจร
โจรปุ่นใจบ่นี่
สวัสดีพี่น้อง
นะพี่น้องเอ้ยเก็บต่อเก็บทานต่อให้แล้วมื้อนี้ จะใกล้แล้วบ่ พอดีบ่ห้ามนอนแล้วก็เลยลงมาบัดนี้
อ้าว
สบายดีปะลุงนะแม่
สบายดีป่าลุง
อ้าวบ่ได้แม่น้องเนยได้ปะลุงเอ้ยอ้าวน้องอาซาก็เป็นอีกแล้ว
เก็บถ่านต้องเป็น
อ้าวน้องลีก็มีบ่น่ะ บ่มีบ่
ไปใส่ที่ใส่กิน
มื่อกี้ท่าหาย
บ่ได้ มันข้าวก็บ่ไหว
ใช่แน่มาดูหาเนยกันนะซ่านะ ว้ายสมงามแท้เนาะ
เจ้าใส่ครีมเจ้าใส่ครีมยังเนาะคือดำแท้
ที่หม้อหนึ่ง
ครีมอันครีมขี้ถ่านไฟ
เอ้ยมือคือดำแต่คือว่ามือขาวๆอยู่แท้
เก็บถ่านยามแลงพี่น้องเอ้ย
เอ้ยอ่อน
เปิดอยู่บ้านเลยโอ้ยไพ่ช็อตเลย
สวดอยู่
ออกตัว มาตัวงอเลย
บ่สวดทำที่หา
สบายดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องขอทาน นี่
เก็บให้มาแล้วง่ายขึ้นมา น้องเนยกับน้องณัชชาก็สิไปโรงเรียนมื้ออื่นปะลุงเอ้ย มื้ออื่น ไปโรงเรียนแล้วน้องเนยกับน้องณัชชา
อืม
เป็นอาจารย์เลยบัดนี้
สิไปเป็นอาจารย์เด้อปะลุงเอ้ย
เป็นอาจารย์ยังแล้วบ่ฮู้
ไม่กับลูกเขาเป็นสลามบน
โอ้ยวันที่1คุณจังเขาปกติแต่ว่าอันนี้ไปมื้ออื่นนี่ก็ซื้อไปจดซื้อว่า
ไผมาไผบ่มา
จองโต๊ะจองตัง
อืม
นี่จะไปมื้อหน้าจะไปลงตังได้บัดนี้จองแล้วเลย
ไปเจอพี่กาเข้ากัน
มาลูกเสียมหลวนนะลิ น้องเนยบอกป้าลุงนะแม่ ป้าลุงน้องเนยไปเรียนอะไรวะสิ
ไปเรียนแล้ว
ไปเรียนยังวะดิ
ไปเรียน
ไปเฮียนลิ้นมันหรือไปเฮียน
เออเนี่ยเอานะถ้าเอาเย็นเลยผม
หนังสือ
เล่นไปแล้วบัดนี้
ไปเรียนหนังสือ
เอา
ไปเรียนหนังสือ
ซื้อให้หนังสือเฮียนบ่
การบ้าน
ให้หนังสือสอนบ่ ป้า
เอาแบบพอดี
กระสอบด้วยจ้ะ
หือ
กระสอบ
เราไปอยู่ไม่ได้หรอก
เด็กสอบใส่น้ำกันหาที่ เอาไปได้ทางนี้นะ
ไปใช้
ตัดเนี่ยนะ
ไปแล้วเราถ่ายชุดแล้วอีกแล้ว ไปก่อนบางอย่างนะ
อะไรนี่ ก็อยู่ขุดเอา
ไปถูกเอาไม่รีบถูก เอาไม่นะคะ
ป้าหอยอะไร
ฮ้อนนี่สิเป็นยังมันเย็นบ่ไฟ
มันเย็นเลย ใครกับหมู่ว่านพอได้เท่า
อาตีนี่
เบิดเลย
น้องใช่
พี่ เอาตั้งสิกระสอบดีๆลูกหลาน
ถูกไปซะเก็บเอาถูกใส่ก่อนเลย
ก็ถูกคู่อยู่สิ
สอบง่ายไอ้ตัวนี้
ผู้น้อยคือสิ ย่างซีนเลยเนาะ
เอามานอนอีกแล้วบักนะ
ไปแล้วมาใกล้
นอนบ่หลายเนาะ
นอนแล้วกับนั่น
เนยใส่ด้วยอันนี้นะ
บ่ตัวนั้นมันนั่นน่ะ นี่
เดี๋ยวเขาจะมาข้ามมาสิโลเนยแถวเนยใส่สอบนะ
ได้กับเคลียร์เอาเลยได้กับเคลียร์เอา บ่ได้จะเอา
เอาสอบมาใหม่เลยนะจ๊ะ สอบมาให้เลยเอาสอบมาใหม่เอา
เออ
เอามาก่อนนะจ๊ะ
น่าชอบน้องเขายังบ่เต็มที่
เออกินน้ำสักคนแป๊บนึง
เริ่มเปิดเฮียนใหม่
เอาเก็บใส่เก็บใส่
ตอนดำหน้านะบ่ได้เปิดปิด
ทานอยู่พื้นสิโอ้เขาบอกเอาจับพื้น
ป้าถูก ป้าจะทานงานเลย
ที่ทานอยู่สิ
กินน้ำนั่น
ซ่าใส่กันนะสองสาวคนโอ้ไม่หอดไข่ขี้เกียจมาดิ ตี
ป้าเบิดแหละตา เบิดแล้ว
ทาน เต็มได้สอบตั้งแต่จะพอใส่ไปใหม่ ฮะ
ยัง เก็บซะ
ชอบได้เลย เรียกหมาเปิดแบบ งามเลย คืองามแท้งามก็งาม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 
เก็บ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 ใส่มีแต่ผู้งามๆสองสาว
ด้วยงามก็ดอกก็เหลือก
เขาไปอยากสิเขาได้สิบ่งามบ่ เขาบ่ทาแป้งอันนี้ก็ได้สิบ่งามสิ
ก็ไปซะหาสางสาวที่ตกใจบ่จัก
หัว
ยังมันไหน มันไหนบ่
ทาน ฟังหอดดินนะบุ๊ นี่งามงามงาม
น้องดีนออกแล้วน้องดีน
ไม่เข้าเลย
จบแล้วน้องดีน
จบป.3
จบมยังน้องดีนะ
เข้ามา
ม.2
ม.2
ถ้าเราไปเขาต่ออีกเป็นม.3คือเก่าก็ได้คือเก่าม.3
อืมแต่สิเฒ่ากว่าหมู่
ไปม .3
แค่นั้นเอง
ที่เท่าก็หมู่เพราะว่าเงินเป็น ไปอย่างโต๊ะอ้าว อ้าว โต๊ะคือหัก
เมื่อวานนี่ยังเฒ่าอยู่บ่
งามเฮ็ดงามนะ จะคืองามแท้ดูอ้าขาวไปเลย
จะอ่อนสิเจ้าเนาะ
ขาวบ่มันค่ะ
เออจะอ่อนเจ้างาม
เบิ่งนะ นี่คือซากเก็บทำให้เขา
เก็บใส่ใส่ใส่
วิทย์ มันมาเบิ่ง
โอ้มันบ่ได้เบิดเลย
อืมงามเลย
อ้าวฮุบใส่ฮุบใส่ลูกชาติเป็นงามนะ
ฐานคือเบาค่ะเป็น
ห่วยแต่มันเด้อ มันดังได้
เฮาได้งามเลยอย่างนี้ งามงาม จะพยายามบอก ทุกคนคะมื้อนี้จะมาใช้ครีมนะคะทุกคนนี่ใช้ครีมนี่
เอาเลยเอาอย่ามัวแต่โคเขียว ถ้าเลือกได้ก็อยากกลับไปเรียนเนาะดิ อยากเรียนจะบ่
อายคนมันเขาเลย
ดีออกมาแล้วแต่บ่อยากกลับไปเนาะ
ลูกก็ไปเบิดเลย
เดินมาแล้วไม่อยากกลับหลัง
ไปหนาเลย
คือไม่ใหญ่ได้ไม่ใหญ่บอกให้แต่กลับหลังบ่ดิ
เออ
เนี่ยกับลังมันกับลังนี่
เขาจะกลับ
กลับหลังมันคือเก่าหั่นแหละ
ดีกลัวก็บี้ก็ดีไปหนาดีกว่าเนาะ ไปหนาอยู่แล้ว
นี่ไงปืนตึง
บ่ ยังบ่ฮอดจุดหมายก็บ่ฮู้คือเก่า
นี่นายผู้
ว่าสิดีหรือสิชั่วก็บ่จัก
อ๋อถูกผิดทานนี่เอาไหม เอาไปทาง
แต่เราบ่มีวันเดินกลับหลังแน่นอน
แล้วแต่มันจะเป็น
ในเขียมาแล้วว้าว
เพลงเขาก็ยังร้องอยู่เนาะ
เจ้าใส่ขี้ยังเนาะ
ไผคือดังแท้
ฮุบใส่นะชาฮุบใส่
จอบซอบเบิ่ง
อ๋อถูกนิดเอากู
ชอบนะมาให้เขาที่ชอบตัวบ่เต็มนะรีบให้เขาแน่ ตัวใหญ่เอาให้เขาใส่ มันบ่จักทางใส่นะ
ที่นอนกระแป๊กเนี่ยแห้งกระท่าบ่ แห้งสิเปิดท่านี่เดี๋ยวไปเบิ่งเลย
เข้าไปเห็นถูกตัวเอง
ถอดงานได้ไหม
ท่าเองบ่ได้พีริส
เลยท่าใช้
บ้าบ่
กูขายหน้าขายตาเขาอยู่
ใครหนาแคมใคร
หาเป็ด
ถ้าอยู่ไปท่าใครนอนอยู่นี่
เตียงท่าเดียวอยู่รวดอยู่บ่
แม่น้ำมาแม่น้ำมาบัด
ก็ชอบสิ้นซักคอย คือใส่กระบุดอยู่ก็เจ้
ให้เจียวปูให้เจียวเป้าให้บ่มุน
ว
ถ้าเสียปูน
เก็บใส่นะชาเก็บใส่
มุนนั่น มุนขี่มันไหลนะซ่า
อ๋อมันดูมันดู
ไปบอกพ่อใหญ่อ่อยว่าได้ขอดี
มาปาไปดู
เพิ่นไปบอกพ่อใหญ่อ่อยว่าได้
โอ้มันดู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 
นี่เอาไอ้ปึ๊กมันน่ะ
พอใหญ่ปึ๊กจะคือว่าถิ่มตีนหมา
จะคือบ่เผาไฟเหรอ
แข่งมาจะคือว่าอยู่ใช่ทิม
เออ มันก็มันนั่นแหละ
จะไปถิ่มเห็นยัง ว้าวแล้วว่ะ โอ้นี่นะว่าว้ามันตัวคือกระโดดเดี๋ยวเรา
นี่คือเกตเราเบาแล้วแล้ว
เราไม่มีเกียรติเราแล้วแล้ว
มันเกี่ยวกับกูแล้วบ่แล้วบ่แล้วค่ะ
เก็บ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 นาดำเก็บเก็บเก็บ
แล้วหลังเห็นยังได้อีกเสียง
ง่าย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 
เอาแม่ก็สอบใกล้ๆ ก็สอบเป็นกับพันละเต็ม
สั่งสิบตกใจบ่ ตกใจกันสร้างกระเลนนี้นะเลนนี้ตะกะทางตะกะทานตะกะทานก็มี ตะกะทานก็มา
เครื่องคาถา
ตะกะทานตะกะทานเลย
อันนั้นก้อนนึงนะนี่
ไม่เจ้าได้เสียมีปลา
นี่
เล่นยังมันนี่
ยาก
ย่านนะ
ยากค่ะ
ห้าวบริยานไอ้วิญญาณห้าวบริยานสร้างยานตาก็ตกใจอุ้ยควายหน้าดำมันจะใส่
เขาบอกผีเขาว่า
มึงดีดว่าจะหนีแม่ใหญ่ เมื่อวันห่อข้าว ฮะ เอา ต้องทุบบ่
วันพอเข้ากับเบิดแล้ว
มันเป็นไหมนะก็มี
มันคือมีผีมาแล้วเขาว่า
ห่อเขาอันนั้นแล้วบัดนี้
ใช่ไหมไผ่เด้
เนี่ย อันนี้ก็ได้ไหมเนี่ย
ทีนี้แม่ใหญ่ว่ามือห่อใกล้ๆมันห่อเขาเลยเราสิใส่อีกแล้ว
เนี่ยเราสิใส่ให้เป็นของทำมืออีกนะบ่ถอดขาวดอก กล้วยสิสุกแล้ว
มันเลยประมาณ10 มื้อบ่แม่
โอ้ยมันตรงจะข่อยแล้วนึง
มาบ้ากะตีอีกมื้อนะ บ้าอีแหละ
สิบักอีแล้วสิบักอีแล้ว
บักนะ
บักกล้วย
ไปให้ไผ่ บักกล้วยมาให้แม่น้ำ
เออ ได้ปะ เดี๋ยวสิบัก
โอ้
เคยง่ายบ่บัดนี้
ถ้าอยากถ้ามาบักถ้าอยากโดนกล้วยทับเขาอีกเด้มือน่ะก็ทับ ถ้ามือบักมือน่ะก็ได้
ลูกแม่ลูกนะชาฮุบใส่ฮุบใส่
ใส่นะคะนี่ ตั้งขึ้นทดสอบนะ
โอ้ยหลายคนไปแห่งกันงแงงแงอยู่เขาบ่ได้ที่จังมันยังคือเก่าถ่านนะเก็บใส่ให้ แล้ว
ถ้าเก็บทั้งทีเขาเลยอยู่ทั้งขุน
เก็บทั้งเงินเจ้า
ปิ้นปิ้น
ปีนบ่
ปิ้นปากมาลง
ถูกป่ะ
แม่ก็จะใส่ลงไป
เบิ่งเบิ่ง
ไป
พึ่งไว้ก็ได้
มันถูกมันถูกแล้วต้องถูก
โอ้ยไปถีบอยู่นอกคุณไปถีบอยู่นอกคุณ ไปทับอีกเถอะนี่คุณ
ส่วนไปใส่ ส่วนไปปลูก
หีบขาดเลยยุ หีบขาดจะนี่
เบิ้งเบิ้ง เอาสมอง น้อยๆของเจ้าคิดได้ยังไง
ว่าตรงนั้นมันเป็น
ถ้าจะตัดหญ้าไปแบบนี้เลยเด้ ถ้าจะไปจวดแม่เฮา
อืม อืม
แม่ ยิงว่าติดหนา แม่ยิงว่าติดหนา
มันได้ใส่ถูกไปได้ป่ะสิ
มือกับโบละอีกนะเป็นสหอย ให้ไปจวดพอดามนำ
เอ้ยยา
เด็กพรุ่งนี้มาเอาขามาพกหนาไว้ พอดาวหนาวขาวด้วยพอดาว
พอได้ขับรถมาบ่
พอดาวหนาวขาวด้วยพอดาว
รถไปรีอยู่โฮมโพมันกันเลย
เออ เดี๋ยว
มันนี่อยู่โฮมโป
นี่คือโจร
เล็กหน่อยเด็กเด็กเออจะก็
ปล้น โฮมโพ
ตัวพอดาวเล็กหน่อยมันไป ลงเทียงเด้อ
โอ้เขาแต่งแฟนห้าวแล้วก็ลุงเลย
บอกคุณย่าขอดาวเตะกู ตื่นมาเตะเอ้ยเตะอีกค่ะ พอดาวตื่นเด้
เดี๋ยวจะพูดขับรถปะ
ถ้าว่าพระดาวน่ะไปอันสิเบ็ดประมาณนะพระดาวน่ะ
อืม
แล้วมันได้กินกบกินกบคือมื้อนี้ไผเราอ่ะ
ในความลาต้นเนาะ
อืม <laughs> เป็นคนละตัวเลยว่ะ ถูกบ่ได้ซ้ำ
เบิดละ
น่าใช่ชุนะเอาเลยชุนะ
เก็บไปเบิดมัวแต่ท่าหนาให้แล้วโอ๊ย
อืม
ก็ได้เก็บอะไรก็ได้
ยัง เออ
เพิ่นท่าเขาเห็นว่าเพิ่นเด้เพิ่นคนนี้ก็ได้
ก็ละเตน อีหยังเฮาหนาข้าวซ้ำแป้งเนี่ยยังว่าเฮาหนา
นายกาลเกตกับอันอีน่าอีหยังวะ
เฮตี
มีแตนบ่
ในเต
ขัดหน้าได้ไงอ่ะ
ในเต
จังได
มันมีอยู่บ่
อีน่ารักกะโอดเด้อเฮา
อืม
อีนี่รถฮะนะ
<coughs>
ในจอดฮะนะในจอด ก็มีเต็ดเอ้ยมือนี้ก็มาเก็บถ่านนำบ่ เออพี่เกดเอ้ย เกดหน้าดำเอ้ยเกดหน้า ข้าวกว่านี้โอ้ยเกดหน้าข้าวกว่าดอก
ย่าเพิ่นบ่
แน่ในเต้นน่ะสิเห็นบ่หน้าข้าวทำแป้งในเต้นน่ะ เบิ่งด้วย
เขาว่าเนยนางเนยเนย
โอ้ยคือว่าบักหลายมันคือได้หน่อยแท้เนาะจ้า
มาอันเบิด
เอา
ได้แค่นี้แล้ว
ยังเนี่ยไปเหี่ยว
เอาไผเปิดไพ่ตีเนยนี่
เปิด
เบิดบ่ได้หมดเลย
เออ
มันหักบ่ได้ช็อต
คือว่ามันสอดอยู่แล้วน้อง
บ่ได้ช็อตเด้
ไปแม่มา
เอ้ย
ว่า
มาเฉลกมาคุ
พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
ไปเลย ไปกินน้ำ